โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย เราอยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้เรามาลงแรงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า เราจะเล่นเลน carry นะ เราคิดว่าเราไป fighter ดีกว่า เล่น fighter ดีกว่า เล่นซูก้าแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นซูก้าเลยนะ แม่ง คนที่เล่น rank อ่ะ แม่งเป็นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่แวนก็ยอน กูละไม่ชอบเลย ตัวดีๆแม่งไม่มีไง ให้หา อ่ะ แล้วใครจะฟาร์มอ่ะ ปล่อยให้ carry 2ตัวเลือกกันไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือก item ของเรากันต่อเลย เดี๋ยวเรารอ item นะฮะ เดี๋ยวเราเพื่อนเลือกเสร็จว่าจะเลือก mage เพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจจริงๆ ให้หาเลือก mage มาดี เดี๋ยวให้พวกมัน2ตัวฟาร์มก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพมาอยู่ในเกมละ ท้อใจวะ ตานี้แพ้ไหมเนี่ย โห ลิงฝั่งตรงข้าม เรามีแต่ตัวบางๆ ยกเว้นไอตัวป่า ป่าตัวนี้เอาไปป่าก็ดีนะ ถ้าใครได้ดูคลิป เฮ้ย เราทำไปหรือยังวะ น่าจะยังมั้ง เดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อน แล้วตอนนี้ว่ายังไง เรียบร้อย 1 คิว ตัวนี้ก็ถือว่าซูก้าเล่นยากนะ ถ้าเจอกับไอตัวเนี้ย มันมีเกาะ ซูก้าแม่งตีเกาะไม่เข้าเลยฮะ หรือว่าตีเข้าวะ ไม่รู้ดิ ไม่ได้เล่นซูก้ามาตั้งนานละ เล่นมาแป๊บๆเองซูก้า เพิ่งกลับมาเล่นซูก้าเนี่ยแหละ เล่นแต่ตัวพวก carry เดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เสร็จ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวฟาร์มหาเงินก่อน เนี่ยวิธีการหาเงินนะครับ ถ้าป่าเหลือๆชิปไว้ให้เราอะ เราก็สามารถเอาไปได้นะ ไม่กล้าเข้าใส่แม่งเลย เดี๋ยวแม่งเปิดอันติแล้วแม่ง เดี๋ยวเรารอนะ มันจะเข้าหรือเปล่า โอ้ลิงแม่งมาว่ะ กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงเข้าแบบนี้ฮะ ลิงแม่งมาเงี้ย แล้วป่าว่าไง โอ้โห ไอ้ห่าแม่ง จะพูดว่าไงดีวะ มันจะรัด เดี๋ยวเราเปิดมังกรกันเลยดีกว่า ซูก้าเป็นตัวที่ตีมังกรช้ามาก ดูดิไอ้เหี้ยยังตียังไม่เสร็จต้องให้เพื่อนช่วย โห แม่งยังมารัดมังกรอีกไอ้ห่า คนยังไงวะไอ้เหี้ย เล่นป่าก็เล่นไป คือผมรู้สึกอารมณ์เสียมากๆ คือแทนที่จะเลือกเมดมายืนเลนกลางแล้วใครแม่งยืนเลนกลางวะ แครี่ไอเนี่ยเหรอ ก็มันก็ดีนะที่มี carry 2ตัว มีตัว damage 4ตัวเลยก็ถือว่าดีมาก แต่ไม่มี mage ก็ได้นะ ไม่มีก็ได้อะ กระโดดเข้าไป1 step โอ้รู้สึกว่าเกมมัน lag ๆนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเกมมัน lag ๆ ช่วงนี้มือถือไม่ค่อยดี ทำคลิปเยอะเกินไปมั้ง แล้วว่ายังไงโหแม่งรอดไปได้แม่งใส่เกราะ เดี๋ยวเรามามังกรเล็กกันก่อน ตอนเนี้ยผมกลัวลิงมาก ลิงแม่งแรงมากๆอ่ะ แล้วทำไมมึงไม่เคลียร์ชีฟเลนบนวะ จะมาเลนล่างทำไม ไอ้ห่า เลนบนปล่อยให้ป่าเคลียร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮียโหดูดิ ลิงแม่งทุบอย่างแรงอ่ะ หายไปไอ้ห่าเลือดกูน้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่แม่งทุบแรงมาก เดี๋ยวถ้ามีเวลามากๆ เดี๋ยวผมก็จะไปฝึกเล่นซูก้าใหม่เลย เดี๋ยวไปดูของที่เขาออกและรูน ดูดิแม่งไม่มีใครไปเคลียร์เลนในนั่นเลยอะเลนกลางเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเสริมเกาะ โอ้โห สู้แม่งไม่ได้ แล้วกูก็ต้องมาตายโง่ๆกับเลนคนที่ไม่เคยเคลียร์ แล้วแม่งคนที่อยู่กลางแม่งก็ไม่อยู่ด้วยนะ ถ้ากลางแตกกูจะโทษใครได้บ้างเนี่ย แล้วลิงจะทุบป้อมไหมเนี่ย เหมือนกูเก่งไอ้สัตว์ คิวไป2ตายไป2ไอ้ห่า อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มาเลนกลางเราก็จะรวยมากๆ ถ้าไม่เชื่อก็ดูเงินเราได้นะ เพราะเงินเราก็เยอะอยู่อะ เนี่ยดูไว้นะ ถ้าคลิปมันชนกันแล้วเราก็ต้องเคลียร์ ไม่ว่าเพื่อนมันจะไปไฟท์หรือไม่ไฟท์ แล้วใครได้มังกรอ่ะ นึกว่าฝั่งนั้นได้มังกร เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวเราไป อุ้ยไอ้เหี้ย อือหือ แรงชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย แรงจัดๆ คือกูรู้แหละว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ไม่นึกไงว่ามันจะสติอันตัน เอ้ย อันติ ไอสัตว์ไม่ใช่อันตัน ลิงแรงมากอ่ะ โห เลือดน้อยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เลือดแค่ 6,800 เอง น้อยมาก ไอ้เหี้ย สู้ลิงไม่ได้เลย ตอนนี้กูหวาดระแวงแค่ลิงกับไอตัวลุง โอ้โห แล้วแม่งแหลกด้วย ไอ้เหี้ยเทลแม่งน่าล่อสักครั้งหนึ่งว่ะ เอาแม่งดีไหมเนี่ย ลิงอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวเรามาเอา buff แดงเลยเพราะเพื่อน เพราะว่าป่าของเรานั้นเอา buff แดงฝั่งนู้นไปแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งจับ โอ้โห แม่งลาดชิบหายเลยไอ้เหี้ยป่าแม่ง ทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์แล้วมาลาดตอนที่กูไอ้นั่นเนี่ยนะ แล้วแม่งไอ้เหี้ยกิลเดอร์ก็จับดีจังเลยไอ้สัตว์ เอาจริงนะ ช็อตเมื่อกี้กูจะเก็บ2ด้วยซ้ำ ถ้าแม่งจับไม่โดนอ่ะ โห พลาดไปหน่อยครับ ขอโทษเท คือผมก็ไม่ได้ร่วมไฟอะไรเลยนะ เคลียร์ชีฟแล้วก็จะเอาแต่ป้อมอย่างเดียวเลย แน่กิลเดอร์น่าล่อจัง ตอนนี้ก็หาจังหวะดีๆเล่นก่อน ไปเปิดดาร์กเปิดอะไรมั่ง ถ้ารู้ว่าแม่งไม่มีใครอยู่อ่ะ ก็รีบเปิดแล้วค่อยออก ตอนนี้หาลิงอยู่ว่าลิงอยู่ไหน แม่งผมระแวงลิงไปหมดแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราปล่อยดาร์กกันตรงนี้ แล้วเราก็จะไปล้วง เอากิลเดอร์ก่อนเลยสัตว์มันหน้าวะ เทลมึงตายแน่สัตว์ถ้าไม่มีคนมาช่วย โอ้โห แม่งไม่ตาย เฮ้ย แล้วเทลทำไมมันไม่ตายวะ มัน flicker ทันเหรอ ก็ขอจบเกมแต่เพียงเท่านี้นะครับ เกมน่าจะจบแล้วแหละ จบแล้ว ชนะแล้ว ไม่เหลืออะไรเล่าให้ดูอ่ะ ดูไปก็เท่า